นักเดินทางที่กำลังเสาะแสวงหาสถานที่ที่ตัวเองยังไม่เคยไปสัมผัส แม้ในฤดูกาลนั้นจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ เมืองเฟือง แพลอยน้ำที่ต่อกันจนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่ของสปป.ลาว สถานที่ที่คนจำนวนมากเดินทางไปเพื่อเสพบรรยากาศของธรรมชาติ และทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ที่ใช้เรือออกมาบิณฑบาตในช่วงเช้า ของหมู่บ้านอันสงบเงียบที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและสายน้ำ ฤดูฝนกับการเดินทางเข้าสู่ในวันที่2ของประเทศลาว เพื่อมุ่งหน้าไปที่เมืองเฟือง สถานที่ที่เราขับผ่านมาเมื่อวาน ท่ามกลางสายฝนที่ปรอยปรายอยู่ตลอดทั้งวัน ไปสัมผัสกับหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ทำการเกษตร ทำไร่นา สวนยางพารา และประมงพื้นบ้าน ที่มีแม่น้ำหลีกไหลผ่านและโอบล้อมไปด้วยภูเขา
น้ำมันเป็นสีขุ่นไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อตัวนี้มันน้ำฝนเจ้าปกติมันจะใสกว่านี้
ฝน ใช่ไหม อืม
มันจะสีเขียวเลย
แล้วตอนคืนน้ำมันจะท่วมใช่ไหมหรือว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้เจ้า
ฝนตกหนักมันก็ไม่ท่วม
มันมีเขื่อนเนี่ย มีเขื่อนข้างบน
การเดินทางถูกหยุดชะงักลงด้วยพายุฝนขนาดใหญ่ที่ตกอยู่ต่อเนื่อง จนเราไม่สามารถเดินทางเข้าไปยังที่พักได้ ตอนนี้คงได้แต่อาศัยชายคาโฮมสเตย์ของคนใจดีคนหนึ่งที่อนุญาตให้เราได้ใช้ชายคาเพื่อหลบฝนไปพลางๆก่อน
ขอบคุณนะคะ ลื่น ไหวไหมเอากระเป๋ากล้องไว้พี่ไหม
ไหวไหว
ระวังลื่นนะ แล้วเนี่ย
โอ้โห สวัสดีครับ
แม่น้ำหลีกเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวเมืองเฟือง แม่น้ำที่มีความสำคัญกับเมืองตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยปัจจุบัน สายน้ำที่คนจำนวนมากอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศ การพักผ่อนบนแพลอยน้ำที่ยาวติดต่อกันจนเป็นแลนด์มาร์ค และยังมีกิจกรรมให้ทำมากมาย พร้อมกับเสพบรรยากาศธรรมชาติที่มีภูเขาน้อยใหญ่ ลายล้อมรอบไปทั่วตัวเมือง ฝนยังคงตกอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ต่างกับกาลเวลาที่ไหลไปไม่มีหยุด จนจะพลบค่ำชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงใช้ชีวิตกันเหมือนวันปกติ แม่น้ำหลีกที่เป็นเส้นทางแห่งการค้า การคมนาคม ความสนุกสนาน และยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด ส่วนเราผู้มาเยือนก็จะทำหน้าที่เสพบรรยากาศเก็บไปให้มากที่สุดเหมือนกัน
มาหน้าหนาวนี่หนาวนะอายนี่ขึ้นอย่างนี้เลยโอ้
เหรอ
ก็นั่งถ่ายรูปนี่อาย
แต่เห็นบอกมันก็ฟินดีนะ หนูมารอบที่แล้วเมษาเหมือนกัน
แต่นอนสบายจิ๊บหายเลย
ฮะ
ผ้าห่มเนี่ยเตียงเนี่ยหน้าหนาวไม่มีแอร์นะเมื่อก่อนเนี่ย แอร์ยังไม่เสร็จ เมื่อไรอยู่เลย
หนูเกิดทันไหม หนูเกิดทันไหม
โอ้ สมัยมามีอยู่แพสองแพแค่นั้นนะครั้งแรกอะที่มา
เออ กี่ปีที่แล้ว
หลาย เมื่อก่อนคนยังไม่รู้ไง
คนเพิ่งรู้หลังๆแล้วคนที่รู้ก็คือคนไทย
อ่างน้ำตรงอ่ะก็มีแพอยู่ข้างบนที่เดียวข้างล่างก็ไม่มี
ตอนแรก
มีอยู่4 5 6หลัง
อันนี้มันโปรโมทคนไทยนะพูดว่ามีแต่คนไทยเที่ยว คือคนไทยชอบมาแล้วถ่ายรูปเนี่ยถ้าโพสต์เฟซ คนไทยก็จะแบบ โอ้ยสวยมากเลยอยากไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยสไตล์คนไทย
ก็เลยอันนี้
คนไทยก็จะแห่มา
เสียงแห่งความสนุกสนานค่อยๆลดลงไป เสียงสายน้ำจากธรรมชาติค่อยๆดังชัดขึ้น ความมืดมิดเริ่มปกคลุมสถานที่แห่งนี้ พร้อมกับเพื่อนสี่ขาที่รอคอยเวลาออกมาเก็บงาน ก่อนทุกคนจะถึงเวลาพักผ่อน เช้าวันใหม่ที่เมืองเฟือง บรรยากาศยังคงความเงียบ ไร้เสียงอึกทึกคึกโครมใดๆ คงมีแต่เสียงเรือหางยาวที่โดดเด่นมากกว่าพวก การบิณฑบาตทางน้ำเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผมที่ไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้มานานมากแล้ว ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตาออกมาทำบุญใส่บาตรกันในยามเช้า เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมไม่ได้เห็นมานานมากแล้วเหมือนกัน เพราะพายุฝนเมื่อวานที่ตกอยู่ทั้งวัน เมืองเฟืองคงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมคิดว่าต้องมาอีกรอบ เพราะครั้งนี้ค่อนข้างจะพลาดกิจกรรมที่น่าสนใจไปหลายอย่าง แต่ก็แลกมาด้วยบรรยากาศของภูเขา หมอก ลม และฝนที่ดีมากอยู่เช่นกัน การมาเมืองเฟืองอาจจะไม่ได้สมดังใจ 100% ทุกครั้งไป แต่ทุกความไม่สมบูรณ์นั้น อาจสมบูรณ์ไปแล้วตามช่วงเวลาของมัน